ที่วัดช่องแสมสารนะคะก็ได้มีการจัดพิธีค่ะบรรพชาสามเณรสามสิบหกรูปภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่กองพันทหารราบนะคะทางด้านของเจ้าคณะตำบลพลูตาหลวงค่ะเจ้าอาวาสวัดช่องแสมสารนะคะก็เป็นประธานพระอุปัชฌาย์โครงการค่ะบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในการบรรพชาครั้งนี้นะคะก็มีเยาวชนจำนวน สามสิบหก คนค่ะแสดงความจำนงในการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ค่ะท่ามกลางความปลื้มใจนะคะของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่มาร่วมพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของเจ้าคณะตำบลพลูตาหลวงนะคะก็กล่าวว่าสามเณรจะได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาแล้วก็จะได้เข้าใจอย่างถูกต้องนะคะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและก็สังคมอย่างไรบ้างพอได้มาอบรมในโครงการนี้แล้วเนี่ยสามเณรเองก็จะได้รู้จักว่าวัดรู้จักพระรู้จักพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องแล้วก็เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาด้วยนะคะนอกจากนี้ทางด้านสามเณรเองก็ยังได้มีการฝึกการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะรู้จักการทำงานเป็นทีมนะคะรู้จักการเสียสละมีจิตอาสามีน้ำใจนะคะเช่นช่วยกันล้างจานช่วยกันทำความสะอาดที่พักช่วยกันห่มจีวร
ค่ะ
โดยสามเณรทุกรูปค่ะก็จะมีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่กันไปนะคะเพื่อให้แต่ละรูปเนี่ยได้เรียนรู้หน้าที่ของแต่ละตำแหน่งว่าต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการฝึกความเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามที่ดีด้วยก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมเมื่อโตขึ้นนั่นเองค่ะ